โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่ในช่อง BIKII X ทู ด้วยนะครับ ก็พอดีว่าได้ช่องคืนมาแล้วพี่ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งแต่พี่ขอแบบเลิกแอคสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะพี่จะเปิดคลิปแบบดีๆแบบนี้นะฮะทุกคนนะฮะใครที่คิดถึงความแอคของพี่ก็ต้องอดใจรอหน่อยละกันพี่เพิ่งได้ช่องกลับคืนมาพี่ก็ดีใจมากเลยว่ะทุกคนพี่ขอแจกดีกว่าเออสำหรับคนที่คอมเมนต์ว่าชอบคลิปแนวไหนของพี่ที่สุดได้ถูกใจพี่พี่จะสุ่มแจกอย่าลืมพิมพ์ ยู ไอ ดี ไว้ด้วยพี่จะสุ่มแจก หนึ่งพัน เพชรสามรางวัลสามคนโอเคไหมเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ไว้ว่าชอบคลิปแนวไหนของพี่ที่สุดเพราะอะไรและทำไมถึงชอบดูช่องพี่อืมสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มีคลิปห้องใหญ่ไฮไลท์มาฝากเกิร์ให้น้องๆทุกคนดูอะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นห้องห้องใหญ่ที่แบบมันมีคนนึงอ่ะมันเหมาหมดอ่ะมันเหมาหมด map อ่ะแต่พี่ไม่บอกนะว่าใครไม่ต้องเดาด้วยน้องๆเดาไม่ถูกหรอกอืมก็มันเหมาหมดเลยอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรดุเดือดอะไรของเขามาจากไหนก็ไม่รู้แต่เขาเหมาหมด map อะครับทุกคนถ้าเราอยากรู้แล้วอยากเห็นแล้วอยากดูแล้วกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วให้พี่ด้วยนะครับแล้วตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันเลยโอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในช่อง BIKII X ทู ตอนนี้นะทุกคนนี่ก็คือห้องใหญ่ไฮไลท์สมาร์ทฟราเกิลนะครับตอนนี้เราก็จะเห็นหลายๆคนนะกระโดดล่มลงมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะว่าในห้องนี้จะมีไฮไลท์อะไรเด็ดๆให้ดูนะแต่ก็อย่างที่แจ้งไว้ต้นคลิปนะว่ามันมีคนเหมาหมดอะเหมาหมด map อยู่คนนึงอะก็ไม่ต้องก็ไม่รู้ว่าใครละกันแต่เดี๋ยวดูไปทีละคนเนาะวันนี้ก็มีนี่มีนักแข่งโปรลีกมาด้วยนะครับน้อง ดี เอ็กซ์ Fixer นะครับน้องอายุสิบสามขวบเท่านั้นและเล่นในโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับมาจากทีม Delta X นะครับแล้วตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงโปรลีกซีซั่นสาม Presented by ดี แท็ก และผู้ใหญ่ใจดี เอ็ม เอ็น บี อี ซี เอฟ จี เออนั่นแหละช่างมันเถอะนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าวันนี้จะมีใครได้โชว์ฟอร์มเดือดหรือเปล่าคนที่หนึ่ง พี เอส Indaf นะครับผมคนที่สองเป็น เอ็ม แปด เอ็น ตัวปลอมครับน่าจะวอร์มอยู่ฮะมีการโดดเอ๋อไปด้วยหนึ่งที เอ็น เอ็น โอ หนึ่งเก้าหนึ่งอืมอะไรเนี่ย ที ที เอ็น ที โอ้เขาจะตึงเหรอทุกคนนิวนะซันต้าวีโก้เนี่ยครับ ดี เอ็กซ์ Fixer มี เอฟ ดี ใช่ Freedom หรือเปล่าไม่แน่ใจนะมี พี เอส Big X เดี๋ยวน่าจะเป็นตัวปลอมนะครับคนนี้นะครับอันนี้แล้วก็ พี เอส ไอ ยู โอเคด้วยนะครับมี อาร์ ยู โอ เค มาด้วย Sorry โบซีมอน วี เค Over Q เอฟ เอฟ ที เอฟ เอฟ ที เอช โช เก้าเก้าเก้า มีใครก็ดูกันเอานะตรงนี้นะครับผมเรียกไม่ครบว่า เอ็กซ์ วัน พัดบูโมชิ พี เอส Star นัดคุงเออนั่นแหละโรเจอร์อ่ะเยอะแล้วกัน อ่าเดี๋ยวไปดูซิน้องฟิกเซอร์ฟิกเซอร์มีการปะทะมีการปะทะว่ายังไงเอา เอาหลุดหลุดหลุด หลุดเรียกอ้าวไปละไปอ่าเฮ้ยไม่หลุดนี่ ไม่หลุดแต่ไม่เล่นไม่หลุดแต่ไม่เล่นอย่างนี้ต้องฟาดหัวไม่หลุดแต่แบบไม่หลุดแต่ไม่เล่นเหรอเอ้ยเฮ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 ้ยได้เหรอได้เหรอเขาชวนเล่นแต่ไม่เล่นอ้าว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  อ้าว บวกหรือยังบวกหรือยังเอ้าไอ้วอลก็มีปืนก็มีนี่ อะไรของเขา เหมือนเขาจะเล่นแต่เขาไม่เล่นว่ะก็เดี๋ยวดูก่อนละกัน อ่าน้องฟิกเซอร์ครับต้องอยากดูฝีมืออยู่นะว่าเล่นในโทรศัพท์เนี่ยเขาจะเวอร์หรือเปล่า แต่อาจจะนั่งตั้งแบบไม่ได้เร็วจวดจ้าดนะ step แบบนักแข่งนึกออกว่าทุกคนก็อาจจะได้มีความคมนะนะเขาเรียกว่ามีความคมแต่อาจจะขาดทักษะในการแบบพลิ้วไหวดั่งสายน้ำ ไปครับ ไปขวาจะเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยอ่าเล่นนะเล่นนะเล่นนะเออเขาเล่นเขาเล่นเอาเนี่ยยัดเข้าไปครับเป้งเข้าไปหนึ่งตัวก่อนครับน้องฟิกเซอร์ฟิกเซอร์กระโดดลอยเข้ามาปาดขวาเข้าไปเอา โหฟิกเซอร์บอกว่าก็ ตัวแรกก็เดี๋ยว warm มือก่อนละกันนะครับพี่ๆน้องยิงตัวน้องขอโทษนะครับพี่ๆ แต่ว่าน้องน้องก็จะพยายามครับพี่ๆเอาละฮะตัวที่สองฟิกเซอร์บอกได้เลยเดี๋ยวโดดใส่รอบนี้แก้มือแน่นอนครับ รอบนี้โดดปาดขวาแล้วหันซ้ายยังอยู่ในระยะไกลแล้วดมยาดมไปก่อนหนึ่งที วิ่งตามตูดออกซ้ายแล้วยิงขวาเข้าไปโอ้ยเลือดกระเด็นนะแต่ว่าเลือดไม่ลด ping หรือเปล่า ออกขวาตั้ง ice wall ครับโดดไปโดดดองไปโดดดองไปไปเฮ้ยโดนหัวสะเก็ดโดนหัวนะออกขวาไปอีกหนึ่งที ice wall ตั้งอยู่ครับยังไงดีโดดดองโดดดองอีกหนึ่งทีออกขวามาแล้วปัดเข้าไปเรียบร้อยครับผมเฮ้ย damage มันน่าจะโดนหัวแล้วก็โดนตัวไปด้วย พร้อมๆกันหรือเปล่าวะอาจจะเป็นได้นะอาจจะเป็นได้เพราะว่า ตายได้ไงวะ เออ ไปดูคนอื่นต่อกันครับ อ่าตรงนี้มีการ fight กันอยู่พอดีเป็น ที เอ็น ยกกำลังเจ็ดเท่ากับไก่นะครับเจอกับ เอ็กซ์ วัน พัดบู ใครเป็นใครก็ดูกันเอานะน้องๆเอา เป้ง เอ็ม สี่ เป้งโอ้ยเจอ เอ็ม พี ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ็ม พี ยู เอ็ม พี หรืออะไรเนี่ยเป้ง ฟาร์มาสด้วยโอ้ยเขาจะหัวเอ้ยเอ้ยยัดอย่างนี้ ไม่ตายเอาเหรือ ออกขวามาเป้งเออเฮ้อเป็นยังไงล่ะเอ้ยเขาทำได้นะ เอ็ม สิบสี่ เขาก็มานะ พี เอส Star เฮ้ย พี เอส Star ก็กำลังบวกอยู่ เอ็น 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 ครับผมว่าไง เอ็น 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 โอ เอ็น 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 ดี เจอกับ พี เอส Star Star ครับโดดนะโหอย่างรวดเร็วเลยดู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 นี่นี่หลุดเลือดเข้าไปครับผมเก็บ damage ใส่ตัวไปก่อน damage ขึ้นเหลืองแป๊บเหลืองแป๊บแล้วลูดเข้ามาอีกแล้ว headshot ตายเฮ้อ ในจังหวะสุดท้ายไม่สุดท้ายครับถึงเลือดถึงหนอง ตายไปดิ ไปดูใครต่อดี <coughs> เฮ้ยเขายิงพื้นทำไมเหมือนเขาจะไฟต่อนะเฮ้ย เฮ้ยคนนี้เอาเรื่องนั้นเนี่ย เอ็กวัน พัดบัว พัดบัว <coughs> เจอใครเนี่ย พัดบู โอ้ย BIKII ตัวปลอมโอ้โหดูดิดูดิบังอาจว่ะ บังอาจมาใช้ชื่อพี่แล้วมาเล่นโอ้เสียชื่อนะนี่ ถ้าสู้ไม่ได้นี่เสียชื่อนะ เอ็กวัน พัดบูว่าไงครับดันไอวอลตั้งใส่เข้าไปโยกซ้ายโยกขวาแล้วหน้าเอ้า หน้าชนไอวอลอยู่ BIKII บอกงงแล้วใช้ เอ็ม ห้าร้อย ด้วย BIKII บอก เอ็ม ห้าร้อย ก็พอนี่เจอ เอ็ม สิบสี่ เข้าไปครับ เอ็ม สิบสี่ กับ เอ็ม ห้าร้อย เหมือนกัน เอ็ม ห้าร้อย วิ่งไล่สับแล้วยิงเข้าไปยังไม่เห็นตัวสะบัดแบบมั่วๆไปก่อนครับ BIKII ว่าไง BIKII วิ่งครับตั้งไอวอลแล้วครับพยายามโยกพยายามโยกออกขวาไปออกขวาไปขึ้นสูงหน่อยมีสเปซในมือ โดดยัดเข้ามาเป้งต่างฝ่ายต่างแลก damage โอ้ยเรียบร้อยครับผม headshot จาก เอ็ม ห้าร้อย motherfucker ทางด้านของ BIKII น่าจะไม่มีหมวกนะครับ
เฮ้ยทุกคนวันนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอเว้ยก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆดูเพชรของพี่นะครับตอนนี้มีเพียงสองเพชรเท่านั้นนะทุกคนให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่ด้านบนซ้ายนะครับหลังจากนั้นให้กด copy ยู ไอ ดี ไว้ครับ หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บยี่สิบสี่ Store ครับก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ง่ายๆเลยทุกคน หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน to Wallet ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลยหลังจากที่เข้ามาหน้าเติมเงินครับทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถโอนเงิน wallet เข้าไปที่เบอร์ตามตรงนี้ได้เลยครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้นะฮะให้น้องๆทุกคนเอาเลขอ้างอิงครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับผมหลังจากเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ให้กลับมาหน้าแรกเลยครับเราเลื่อนลงมาจะเห็นครับว่าสุ่มเพชร Free Fire ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับหลังจากนั้นก็ให้เอา ยู ไอ ดี ที่เรา copy นะครับวางลงในช่องใส่ ยู ไอ ดี ตรงนี้เลยแล้วกดเข้าสู่ระบบครับผม หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มทำการสุ่มได้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยทุกคนหลังจากที่เรากดเริ่มสุ่มนะฮะระบบก็จะทำการหมุนกงล้อไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วไปถึงครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับน้องๆเราก็กดโอเครับเพชรได้เลยนะทุกคนดวงคนมันจะดีนะฮะ เอาละกงล้อหมุนแล้วนะครับน้องๆทุกคนมาดูดิว่าพี่จะดวงไหมไหมแล้ว สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรอีกแล้วปามปามมันก็สุดยอดเหลือเกินเว็บนี้ ทุกคนว่าไงอะทุกคนว่าพี่จะได้อีกหรือเปล่าก็ดวงพี่มันมานะวันนี้พี่ดูทรงแล้วดวงพี่มันมาเฮ้ยเฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรอีกแล้วสามครั้งเฮ้ยถ้าใครยังไม่สุ่มรีบไปสุ่มเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเว็บมันกำลังบั๊กเว็บมันกำลังบั๊กแน่นอนรีบไปสุ่มกันเลยเร็วๆเลยทุกคนหลังจากที่เราสุ่มกงล้อเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันดีกว่าครับว่าเพชรเข้า ไอ ดี พี่หรือเปล่านะครับน้องๆทุกคนจากสองเพชรนะอือหนึ่งสองสามปั๊บหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปดเพชรตบมือสิรออะไร สำหรับใครเนี่ยที่อยากดวงดีเหมือนพี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับยี่สิบสี่ Store ไปลองเล่นกันได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์อะไรทุกอย่างมีครบจบที่เดียวครับยี่สิบสี่ Store ครับไปใช้บริการกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าไป
ตัวปลอมมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเขาก็จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่หรอกอืม อย่าไปสนใจเลย <coughs> ลากกู โรเจอร์เหมือนมีคนวิ่งอยู่ใกล้ๆนี่ไง ดี เอ็กซ์ Fixer Fixer บอกว่าผมเก็บไปหนึ่งหัวแล้วนะพี่ชายเจอผมหน่อยไหมครับ เออนี่นี่นี่มียิงเรียกมียิงเรียกด้านหลังนี่ยิงเรียกกันยิงเรียกกันโรเจอร์ว่าไงโรเจอร์ยังจะหนีต่อเหรอ โรเจอร์ไม่เอาอะไรเลย โรเจอร์หันหลังไปสู้ได้ละ โรเจอร์เหลี่ยมปะนี่ โรเจอร์ยังคงวิ่งต่อไปครับไม่อยากสู้กับใครทั้งสิ้น แต่ไม่ได้นะเป็นห้องไฮไลท์นะเว้ยเฮ้ยมันต้องสู้นะเว้ย เองจะหนีอย่างเดียวเอ้ยนี่ไงโดนสะเก็ดละจะสู้ไม่สู้เออสุดท้ายต้องสู้ครับ น้องสะกิดเหรอไอ้น้องชายสะกิดพี่เหรอวิ่งโล่งๆมายังไงครับทางด้านของโรเจอร์โรเจอร์อยู่หลบอยู่หลัง ice wall แล้วหาเหลี่ยมโดดปาดออกมาครับยิง splash เข้าไปหนึ่งเม็ดยังไม่โดนครับแล้วทางด้านของฟิกเซอร์โดดไล่เข้ามาโดดไล่เข้ามาแล้วใช้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดแปดเจ็ดโดดยัดโอ้แล้วฝั่งนู้นยิงพื้นรัวๆครับยิงพื้นรัวๆแล้วโดนหัวแตกเฉยเลยครับทางด้านของโรเจอร์ทำได้ครับ โอ้โหแล้วมี เอฟ แซด เอเลียนด้วยนะครับเมื่อสักครู่ที่มีการเก็บ kill นะครับจับภาพไม่ทันเลยนะครับ นี่ฮะ เอฟ แซด เอเลียนนะครับแล้วมี ไอ เอส แซด ด้วยเหรอ ไอ เอส แซด อ่ะเพิ่งเก็บ kill แตกไปด้วยเมื่อสักครู่นี้ครับ ว้าวจับภาพไม่ทันขออภัย เฮ้ยทางนี้บวกกันอยู่พอดีครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดครับโดนยัดเข้าตัวไปแล้วเจ็บนะเนี่ยดูเลือดเหลืออยู่ห้าสิบสอง damage เท่านั้นครับ ห้าสิบสอง damage สุดท้ายแล้วก็ตายเลยนะ เอาแล้วเขายืนรอครับเปิด ice wall แล้วครับ เปิด ice wall เสร็จเลือดไม่มีให้พันแล้ววิ่งหน้าตั้งชน ice wall แล้วปาดขวาออกมาแล้วยิงยัดเข้าไปเรียบร้อยเลยกัสบูโดนเก็บ kill ออกจากเกมไปไปที่เรียบ ร้อย เฮ้ยโอ้ยอายุเฮ้ยเฮ้ยอายุโอเคมีเก็บ kill ด้วยเฮ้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 ย คิวแรกผ่านไป คิวสองคิวสามค่อยๆผ่านไปฟาร์มของกันไปก่อนนะครับอย่าไปรีบครับทางนี้กำลังยิงกันอยู่ครับทางด้านของวีนอมครับวีนอมครับเจอกับ ไอ เอส แซด ไอ เอส ซี ไอ เอส ซี โดดมาโดดมาปาดขวากลับมาแล้วเจอกันแล้วยิงยัดเข้ามาครับยิงลมไปแล้วยิงลมคมกริบครับผมแล้วด้านหลังเขาอยู่ด้านหลังเขาอยู่ด้านหลังต้นไม้บางมาตาฟาเกิดโดนปาดหนึ่งทีแล้วรูด เอ็ม พี เข้ามาแล้วตั้ง ice wall ค่อนข้างจะห่างตัวไปหน่อยครับแล้วหลบ ice wall อยู่แล้วโดดออกมาสวนหน้าสวนหลังแล้วมีการโยกหน้าจอเล็กน้อยไม่ถึงกับโลกโยกเยอะนะแล้วโดนลูดรัวๆแบบนี้ยังไงครับยิงยัดเข้าตัวเริ่มเป็น step มั่วแล้วครับแล้วยัดเข้ากลางตัวเรียบร้อยมาตาฟาเกิดไปอีกหนึ่ง kill ท้อเลย เอส ยู เค ครับยังคงวิ่งหน้าตั้งกันต่อไป เปลี่ยนภาพไปดูสตาร์สตาร์สร้างผลงานหรือยังครับ เฮ้ยสตาร์อยู่ไหนวะ แตกไปแล้วเหรอ ฮะสตาร์ตายแล้วเหรอ เขาเจอกับใครวะอันนี้เจอกับเอเลี่ยน เอาแล้วสตาร์ไปตายเอานี่ไงเอ้า โอ้โหแล้วพี่สตาร์ครับเก็บ kill ไปด้วยแล้วแอคด้วยครับนี่ฮะเปิดภาพให้สวยๆครับอยากแอคแอคหล่อๆครับ โอ้โหหาไม่เจอนะ อายุโอเคมีการเก็บ kill ไปอีกแล้วครับ อูวะอูวะ ตอนนี้ครับเหลือกี่ท่านโอ้ชื่อมันไม่ค่อยคุ้นอ่ะทุกคนเห็นปะ อ่าแล้วทางด้านของซอรี่มีการยิงกันอยู่เด้อ ซอรี่ว่าไงไหวไม่ไหวไม่ไหวบอกไหว จะสู้ไม่สู้ถ้าสู้บอกสู้พาดขวามาแล้วยัดเข้าไปเรียบร้อยครับเข้ากลางหัวกระบาลแยก headshot motherfucker สตาร์จะเล่นต่อไหมสตาร์ยังไหวหรือเปล่า ชื่อมันแบบไม่ค่อยคุ้นตาแล้วมันเลยหายากนะทุกคนนะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ ด้วยนะครับผมทุกคน เพียสตาร์เหมือนเหมือนเรียกครับเหมือนเรียกกันอยู่ตอนนี้ต้องดูก่อนว่าจะจับคู่กันหรือยังแล้วจับคู่เรียบร้อย โอ ดับเบิลยู ซีมอนครับโดดสองช็อตแล้วยิงยาเข้ามายังไม่โดนแล้วปาดขวาไปอีกหนึ่งทีโดดไปแล้ววิ่งโอ้โหแล้วสะเก็ดโดนหัวแล้วโดดอีกหนึ่งรอบครับผมเป็น double jump shot ครับวิ่งหน้าตั้งแล้วมีการเอียงคอก่อนสะบัดปืนนะเป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ครับเข้ากลางกระบาลแยกครับตายไปเลยครับ Are you okay? เจอแล้วครับอายุว่าไงครับจะเรียกหรือเปล่าครับ อายุจะเรียกไหมครับ จะเรียกไหมนะ เฮ้ยเรียกแล้วครับมีการเรียกกันแล้วครับมีการเรียกกันเกิดขึ้นครับต่อยครับต่อยครับ ต่อยแล้วต่อยเรียกครับว่าไงครับเล่นไหมครับไอ้นี่ไอ้หนูไอ้หนูเขาเรียกแล้วเฮ้ยเป้งอ่ะอ่ะไม่หันไม่หันไม่หันเรียกแล้วไม่หันบอกให้เล่นไม่เล่นบอกให้เล่นไม่เล่น หืมหืม อุ้ยทางนี้เอื้อครับโดนเข้าหัวครับยังไงครับ เค ที พี Gas เค ที พี เอ Gas เค ที พี Gas จะไหวหรือเปล่า skill สกง skill อะไรก็ไม่มีสาด้วยนะครับทุกคน เอาละเปลี่ยนแม็กเรียบร้อยเตรียมพร้อมที่จะออกไปปะทะแล้วนะครับ เปิด ice wall ออกมาครับแล้วยังไงครับยิงรูดเข้าหัวไปแล้วรูดรัวๆเข้าหัวครับเก็บ S เอฟ ดี ใช่ป่ะเมื่อกี้ เอฟ ดี Venom เนาะมันมี Freedom ครับมันเป็น Venom นะไอ้นี่นะ ไปต่อครับดูใครดีครับอุ้ยนิวนะครับมีการเก็บ kill ไปไม่ทันครับ อุ้ยอินดาฟอินดาฟหนึ่ง kill แล้วเหรออินดาฟหนึ่ง kill ตั้งแต่ตอนไหนแล้วมีกำลังยิงกับโมเอ้ย พี เอส อินดาฟครับสะบัดเบาๆพอนะเข้ากลางกระบาลแยกครับแตกเป็นสองซี่ เอาแล้วอันนี้มายืนด้วยกันทำไมครับ ยืนด้วยกันทำไม เอ็ม แปด เอตัวปลอมก็กระโดดออกมาแล้วยัด ice wall ยัด ice wall อ้อมตัวแล้วโดดออกมาจาก ice wall แล้วยัดเข้าไปกลางตัวครับ เอ็กซ์ วัน ซีน่วมครับโดนยัดเข้าตัวกระบาลแยกไปอีกหนึ่งครับผม ไม่ไหวเลย อุ้ยแล้วเหลือกี่คนเองเหลือเจ็ดคนเอง เหลือเจ็ดคนสุดท้ายครับใครครับใครที่จะเหมาหน้าตักใครจะคิวหมดนี่มันจะมีหรอทุกคน เฮ้ยแล้วอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยหลุดแน่เลยตายวงแน่นอนครับ ไปดู อาร์ ยู โอเค อาร์ ยู วิ่งมาแล้วเจอทางด้านของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ hand cannon นะครับนี่มีการตั้ง ice wall โชว์แบบรัวๆผิวๆยั่วๆยั่วๆนี่ ตั้ง ice wall แล้วยิง cannon ด้วยนะครับ เอาละฮะ มีคนอยู่ข้างล่างด้วยนะแล้วก็บน peak มีอีกคู่หนึ่ง ข้างล่างมีหนึ่ง สอง สาม สี่ก็มีเจ็ดพอดีครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใช่ใช่ใช่มีเจ็ดคนครับครบเลยตอนนี้ คนที่ยังเหลืออยู่นะครับจะมีใครมาล้มล้างอินดาฟกับ อาร์ ยู โอ เค ได้หรือเปล่า พี เอส จะโดนแย่งชิงตำแหน่งตำแหน่งเจ้าแห่งห้องใหญ่ไฮไลท์ motherfucker ของ BIKII ได้หรือเปล่า จะมีใครโอ้โอ้โอ้ sorry bro นะครับตายวงไปเมื่อสักครู่นี้เราน่าจะเห็นกันแล้วนะครับตัดภาพมาดูทางด้านของ อาร์ ยู เขาพยายามยิงเรียกอยู่นะแต่ทางด้านของ เอ็ม แปด เอ็น ตัวปลอมเนี่ยไม่หันมาเล่นด้วยเลยนะครับ ว่าไง bro ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโดนหัวไปหนึ่งเม็ดร้อยเก้าสิบแปด damage เรียกแล้วไม่มาเรียกแล้วไม่มาเป็นยังไงอะเรียกแล้วหนีเหรอ ice wall ครับ ice wall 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 เฮ้ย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 โปโปช็อตเมื่อกี้อย่างโปตั้ง ice wall ดึงกลับมาครับ โอ้โหถึงกับเหวอครับ เอ็ม แปด เอ็น ตัวปลอมถึงกับเหวอเฮ้ยมัน step อะไรแฮกเกอร์ขนาดนี้เนี่ยน้องชาย เออมาดิครับ นิ้วนาระยะไกลสามสิบ damage เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อายุรั่วแล้วครับอายุอายุว่าง่ายนัดคุงมีการเรียกครับตั้ง ice wall ปิดหน้าแล้วโดดออกมาครับจังหวะนี้ตั้ง ice wall ปิดไปอีกหนึ่งทีแล้วมีการฟันดาบเรียกคืนแล้วนะเป้งเป้งเข้ามาครับผมเอ้ยเราย่ออะไรอ่ะ ย่ออะไรเขาจะเล่นเขาจะเล่นมาย่ออะไร โอ้จบแล้ว มาดิครับ ice wall ก็มียัดเข้ามาโดนกระบาลครับผมเกือบแยกอีกหนึ่งเม็ดเท่านั้นครับทางด้านของอายุปั๊บสะบัดขวาแล้วยิงเข้าไปนะตอนแรกโดนหัวไปแล้วนะแต่เม็ดที่สองมันไม่ได้จริงๆครับผม โอ้โหอายุครับตอนนี้ครับ ขึ้นนำครับเป็นสี่ kill ครับแล้วเหลือสี่คนสุดท้ายสี่ kill กับสี่ kill อ่าสี่ kill กับสี่คนสุดท้ายครับไม่นับอายุนะครับ เข้าจะทำได้หรือไม่ครับเราวิ่งไล่มาแล้วเจอแล้วด้านหน้าตรงนี้ครับตั้ง ice wall ปิดหน้าไปก่อนครับแล้วมีศัตรูอยู่ด้านหลังหันซ้ายมาแล้วเจอสองตัวครับแล้ววิ่งพยายามดันเข้าไปต่อแล้วมีคนปิด ice wall ใส่หน้าแล้วโดดสวนเข้ามาหนึ่งทีแล้วตั้ง ice wall ครับผมเป็นการยิงหนึ่ง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดใส่เข้าไปก่อนแต่ว่า damage ไม่โดนนะ ยัดเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้ว ice wall ครับปิดโดนตัวแล้วเรากระโดดทะลุ ice wall มาอย่างกับแฮกเกอร์ครับเอาแล้ว เอ เค เอส ว่าไงไหวไม่ไหวครับสวัสดไปอีกหนึ่งเมตรครับยังไม่จวดพอครับแล้วโดดออกมาป่าซ้ายเข้ามาแล้วหันขวาไปแล้วตั้ง ice wall แล้วเรียบร้อยทางด้าน พี เอส ไอ ยู โอ เค เก็บนิ้วนางออกจากเกมไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะโดยการยิงจาก เอส เค เอส เข้าหัวกลางกระบาลแยกเป็นสองเสีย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 ง ไปแล้ว พี เอส Indaf กับ เอ็ม แปด เอ็น ตัวปลอมเขาจะใส่เดี่ยวกันหรือเปล่า ตอนนี้ครับอายุครับวิ่งล่าอย่างเดียวแล้วครับผมน้องๆปาดซ้ายมาแล้วยิงสะบัดเข้าไปอินดาหัวแตกอินดาบอกเอ้าพี่ปื้มโอ้พี่ปื้มไม่ไหวเลยเอาละฮะ เอ็ม แปด เอ็น บอกว่าร้อนแล้วฮะมาแย่งคู่ชกของผมแล้วครับ อายุโอเคก็อายุโอเคเถอะมาเจอ เอ็ม แปด เอ็น ตัวปลอมแห่งประเทศไทยหน่อยเป็นไงล่ะ เอาละอายุตั้ง ice wall ครับตั้ง ice wall แล้วโดดปาดมาแล้วเจอกันแล้วปิด ice wall ไปอีกหนึ่งทีแล้วพยายามหาเหลี่ยมเชิงออกขวามาแล้วยังหาใครไม่เจอแล้วตั้ง ice wall หลอกไปด้านซ้ายวิ่งจวดออกมาแล้วสะบัดเข้าหัวเรียบร้อย เอ็ม แปด เอ็น ตัวปลอมก็ต้องหัวแตกครับภายใต้ชื่อ อาร์ ยู โอ เค เก้าเก้าเก้า พี เอส มาตราเกอร์ เจ็ด คิว กับ เอส วี ดี ของเขาพร้อมกับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ดี แท็ก ครับผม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  ถ้าถามว่าท้อไหม ก็บอกเลยว่าไม่ เอ้ย อายุครับตัวสุดท้ายครับยิงสะบัดเข้ามาแต่เล่นแบบประมาณว่าเหมือนพี่มาหยอกน้องอะครับอืมพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสว่าอยากจะแพ้อยากจะชนะอะไรหรอกนะแต่ว่าน้องทำอะไรของน้องหรอน้องเอาหน้าไถ ice wall ทำไมหรออืมพี่ก็ไม่เข้าใจนะ อายุบอกว่ามาดิมาสักทีดิอยากยิงแล้วเนี่ย โอ้เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะน้องชายหนึ่งหนึ่งก็ต้องต้องไหวนะหนึ่งหนึ่งก็ต้องไหวนะดัน ice wall เข้ามาแล้วกระโดดสวนกันไปหนึ่งทีครับออกขวามาแล้วเจอกันครับแล้วปิด ice wall แกล้งไปอีกหนึ่งทีบอกว่าไม่รีบพี่ไม่รีบ บ้านพี่อยู่บ้านพี่บ้านพี่อยู่พีคบ้านพี่อยู่พีคพี่ไม่รีบมาเลยน้องชาย นะตั้ง ice wall ปิดป้ายออกมาแล้วเจอครับ ไอโอ้โห ice wall ไปสองร้อยแปดสิบลูกแล้วนะด้วยการตั้งแกล้งนะ อายุโอเคปั่นเกินนะครับผม ปั่นไม่ไหวละโอ้โหแล้วมีการลูดรัวๆครับแต่อายุบอกว่าไม่หวั่นหรอกไม่หวั่นตอนนี้ก็ไม่หวั่นก็มาดิอือ แน่จริงก็ยิงหัวพี่ดิไอ้น้องชาย ไอ้น้องชายบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยกูจะฟ้องแม่สุนีกูแล้วเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นมันแม่พี่สอนรามไม่ได้ไม่ได้ เจอกันโล่งๆครับ อายุบอกว่าให้โอกาสอะโอ้โหแล้วลูดรัวๆแบบนี้แล้วกด ice wall ไม่ติดยิงลงพื้นไปด้วย แล้วอายุพยายามตั้ง ice wall step ตามนะครับผม follow step ไปครับกระโดดไล่กันไปครับแล้วโดน ice wall bug เล็กน้อยถึงปานกลางครับแต่ว่ายังสามารถออกมาได้ครับตัดออกขวามาแล้วเจอคนครับจะทำยังไงต่อไปอายุจะยิงเลยหรือเปล่าครับแล้วดูทรงแล้วเหมือนยังไม่ยิงครับกระโดดออกมาอีกแล้วเจอกันตั้ง ice wall ปิดไปอีกหนึ่งทีแล้วเขา bug ice wall แล้วครับเอาละแล้วปล่อยเขา bug หรือเปล่าครับอย่างนี้ก็น่าสงสารเขาอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย เขาพยายามเรียกครับว่าปล่อยข้าออกไป เกิดเป็นลิงโอ้โหจะให้มาอยู่กรงหมาได้ยังไงอะไรเงี้ยโอ้โหหยาบว่ะพี่ว่ามันเกินไปนะไอคนเนี้ย พี่ว่าต้องสั่งสอนแล้วมั้งปื้ม พยายามตั้ง ice wall ปั่นมันอยู่ครับทุกคน โดดออกซ้ายไปโอ้โหออกไม่ได้ด้วยมันปิดด้วยโอ้โหมันเหลี่ยมว่ะเหลี่ยมเตอะ เหลี่ยมเตอร์เจอด้านหน้าแล้วครับ โอ้โหแล้วยังใช้เป็น เอ็ม พี ไฟว์ รูดหรือ ยู เอ็ม พี ไม่รู้อ่ะเสียงคล้ายๆกันยังโอ้โหรูดรัวๆอยู่ดีนะครับปากความมาแล้วยิงเพื่อหวังผลครับผมสามสิบห้า สามสิบสององศาฟาเรนไฮต์ เออลิ้นพันกันได้ไงหันซ้ายมาแล้วเจอเจอยังไม่ยิงให้โอกาสให้โอกาสวิ่งสวนกันหนึ่งทีแล้วยังไม่ยิงยังไม่ยิงแหละออกไปโอ้ยแล้วเรียบร้อยทางด้านของ พี เอส ไอ ยู โอ เค เก้าเก้าเก้า พี เอส นะครับผมเก็บชัยชนะในเกมนี้ไปได้เป็นอันดับหนึ่งด้วยสกอร์ damage ทั้งหมดถึง แปดล้าน damage โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วให้พี่ด้วยนะครับแล้วพี่จะพยายามทำมาให้ดูบ่อยๆนะครับขอบคุณมากที่ช่วยเหลือสนับสนุน support นะครับแล้วก็ดูคลิปของพี่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ